สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผมคลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป๊าดพี่น้องครับ เกิดเหตุอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ FC เนี่ยถึงกับงงครับพี่น้องนะครับแล้วก็ FC ฝั่งของอ่า พระเอกลิเกนะครับเพิ่นก็งงครับพี่น้องนะครับ แต่ว่า FC ทางฝั่งของบอสบิ๊กเนี่ยเพิ่นสะใจครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็เกิดหยังขึ้นครับ เดี๋ยวสิเล่าสู่ฟังเด้อพี่น้องนะครับ คือคือว่าแบบซี่ครับพี่น้องนะครับอ่าในส่วนของงานนะครับก็มีอ่าพระเอกลิเกนะครับกับคู่จิ้นครับพี่น้องนะครับเพิ่นก็สิได้อ่าเดินทางไปต่างประเทศนะครับ ไปเกาหลีและพี่น้องนะครับอ่าแล้วก็มีศิลปินเยอะแยะมากมายนะครับอาทิเช่น พี่ไหมไทยนะครับ พี่น้องแล้วก็อีกหลายๆคนนะครับ แต่ว่าล่าสุดนะครับพระเอกลิเกเนี่ยบ่ได้ไปครับพี่น้องนะครับ FC ก็เลยสงสัยว่าเกิดหยังขึ้นนะครับอ่าล่าสุดนะครับเพจดังนะครับเพจ อ่าในส่วนของอีกี้นะครับเพิ่นก็โพสต์แบบซี่นะครับบอกว่าคอนเสิร์ตวันสงกรานต์ที่เกาหลี น้องนุ่นเสียบแทนนะจ๊ะ เปลี่ยนวันเปลี่ยนศิลปินสันพี่น้องนะครับ ก็คือว่าน้องนุ่นนะครับพี่น้อง อ่าเสียบแทนในส่วนของเพลงลิเกครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยวีซ่าบ่ผ่านครับพี่น้องนะครับ นะครับ หลังจากที่อ่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยติดคดีบางอย่างมานะครับ พี่น้องแต่ว่าอันนี้ เพิ่นก็อ่าบ่แน่ใจว่าเป็นคดีหยังนะครับ พี่น้องนะครับ อันนี้ก็ต้องรอตรวจสอบอีกรอบนึง แต่ว่าข่าวลือบางคนบางท่านก็บอกว่าเป็นคดีฉ้อโกงนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องรอ อ่าทางพระเอกเพิ่นออกมาชี้แจงอีกรอบนึงว่าเป็นคดีอะไรนะครับ ถึงวีซ่าไม่ผ่านนะครับพี่น้องนะครับป๊าดนะครับ เพราะว่าบ่ผ่านไปเกาหลีเนี่ยพี่น้อง อ่าที่นี่ FC ก็เลยงงนะครับว่าทำไมถึงไม่ผ่านนะครับ อ่าก่อนหน้านี้นะครับก็มี FC ทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เคยแซะบอสบิ๊กไว้นะครับว่า บอสบิ๊กเนี่ยไปต่างประเทศไม่ได้หรอก เพราะว่าหนีวีซ่าจังสันจังสี่ครับพี่น้องนะครับ มามือนี่นะครับอ่าหลังจากที่ พระเอกลิเกนะครับเพิ่นวีซ่าบ่ผ่านเนี่ยก็เลยเงียบเลยพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับเลดี้พรทิพย์เพิ่นก็โพสต์ ถามแบบซี่นะครับบอกว่า อีเสือกมึงไม่ตรวจสอบหน่อยเหรอ ว่าใครติดแบล็คลิสต์ ของจริงสันพี่น้องป๊าดพี่น้องนะครับก็คือว่าเลดี้พรทิพย์เนี่ย ยิงคำถามนะครับ ไปหา เพจเสือกผ่านสื่อนะครับพี่น้องนะครับว่า มึงไม่ถาม พระเอกหน่อยเหรอว่าทำไมถึงไม่ผ่านสันพี่น้องป๊าดนะครับพี่น้องครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับ เพจนี้เคยมาแซะบอสบิ๊กเรื่องวีซ่านะครับพี่น้องนะครับบอกว่าบอสบิ๊กเนี่ยบ่ผ่านวีซ่าจังสันจังสี่นะครับ มามือนี้ครับพี่น้องนะครับ <coughs> ฝั่งนั่นโดนซะเองนะครับทำไมไม่ออกมาพูด ไม่ออกมาบอกหน่อยเหรอว่าเพราะอะไรสันพี่น้องนะครับทำไมถึงเงียบประมาณนี้ล่ะพี่น้อง FC ทางฝั่งของบอสบิ๊กสะใจสุดๆครับพี่น้อง อีกคนหนึ่งก็บอกว่าบัดนี้อ่าว่ามีทัวร์ยุโรปไว้แค่เกาหลียังไม่ผ่านอ่าก็นอนกำจุดๆไปก่อนนะยี่เกสันพี่น้องปาด อีกคนหนึ่งก็บอกว่ายุโรปสิได้ไปบ่น้อนะครับยุโรปสิได้ไปบ่น้อเพราะว่าก่อนหน้านี้มีคิวว่าจะไปยุโรปนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าอุ๊ยอุตส่าห์เอารถสปอร์ตหรูไปซื้อกระเป๋าป้าดพี่น้องอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของ FC เด้อนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าโอ้ยอายชิบหายเลยนะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าอยากหัวเด้ออสเตรเลียกับปารีสสิได้ไปบ่น้อนะครับป้าดพี่น้องนะครับ FC บอสบิ๊กถือว่าสะใจสุดๆนะครับ ส่วน FC ทางฝั่งของแพรวพราวนะครับ ก็เข้ามาให้กำลังใจครับบอกว่าสู้ๆนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าอ่าเดี๋ยวก็ผ่านแล้วประมาณนี้ครับพี่น้องอีกท่านนึงก็บอกว่าอ่าต้องรอในส่วนของพระเอกชี้แจงนะครับพี่น้องนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ต้องรอเพิ่นชี้แจงครับว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรทำไมถึงไม่ได้ไปเกาหลีนะครับ พี่น้องเอ้าหนุ่มอ๋องได้ข่าวสารมาบอกมาลอยฟังเด้อนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ ถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากอีกรอบหนึ่งคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ